ครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC นะครับผม พ่อๆ แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ ที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ อยู่กับเราเช่นเคยนะครับ ทุกๆ วันนะครับ กับพ่อไม้หัวใจศิลป์ในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับผม หลังจากที่เรานะครับ ได้พรมมาแล้วนะครับ เราก็มาตัดแต่ง ให้สมดุลนะครับกับแหย่งของพลายงามนะครับผม ตอนนี้เราตัดแต่งแล้วนะครับ ตัดเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผม ซึ่งตัวนี้เราก็พับไว้แล้วนะครับ เรามีการเย็บเป็นอย่างดีนะครับ นี่ เย็บเป็นชั้นเป็นชั้นไว้เลยนะครับผม เพื่อที่จะเอาขึ้นหลังพลายงามนะครับ แล้วก็ยกแหย่งขึ้น ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ยังลุ้นอยู่นะครับว่าจะใส่ได้พอดีหรือเปล่านะครับ แหย่งจะใส่ได้พอดีหรือเปล่า พรมนี้จะเข้ารูปเข้ารอยหรือเปล่านะครับผม ยังลุ้นอยู่นะครับตอนนี้ น้องปาล์มก็เอาเชือกมาแล้วครับผม เชือกรัดท้องนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปเอาพลายงามมาลองดูก่อนนะครับผมว่าจะโอเคหรือเปล่านะครับผม โอเคครับ ไปกันเลย ครับ ตอนนี้เราอาบน้ำให้พลายงามนะครับผม อาบน้ำให้พลายงามนะครับ ก็ได้ขัดตัวให้ด้วยนะครับผม โดยการที่ปล่อยให้พลายงามนะครับ ได้ขัดตัวแบบธรรมชาตินะครับผม ปกติแล้วเราจะใช้แปรงขัดนะครับ แต่ว่าธรรมชาตินี้ก็คือเป็นวิธีการของควานช้างนะครับ โดยการที่ปล่อยให้ช้างได้ถูกับต้นไม้นะครับ เนื่องด้วยช้าง ซึ่งจะเล่นดินเล่นอะไรนะครับผมก็จะมีเห็บมีเหานะครับ ก็จะเกิดอาการแบบคันๆนะครับ ถ้าได้อาบน้ำแต่ละครั้งก็จะได้ถูต้นไม้อย่างที่เห็นนะครับผม เป็นธรรมชาติของเขานะครับ สัญชาตญาณของช้างนะครับ ถ้าได้เจอต้นไม้ ก็จะถูอย่างนี้แหละครับผม โดยเราก็ไม่ได้มีเจตนา เป็นการทำร้ายเขานะครับ หรือว่าทรมานเขาแต่อย่างใดนะครับผม ซึ่งเขาจะถูต้นไม้ตามธรรมชาตินะครับ อย่างที่กล่าวไว้นะครับ ช้างซึ่งอยู่ในหลักก็จะมีการเล่นดินเล่นอะไรนะครับ ก็จะมีเห็บมีเหาอยู่ตามเนื้อตามตัวนะครับ พอได้ถูต้นไม้ก็จะสบายตัว อาบน้ำเสร็จเราก็จะพาไปใส่แหย่งนะครับ แหย่งใหม่นะครับ แล้วก็พรมด้วยนะครับผม ว่าจะโอเคหรือเปล่านะครับ จะได้หรือเปล่านะครับ จะลงตัวหรือเปล่า ตอนนี้ก็อาบน้ำให้ก่อน เพื่อความหล่อเหลานะครับผม ซึ่งพลายงามก็เป็นช้างที่มีสวดทรงลักษณะได้อยู่แล้วนะครับ อาบน้ำเสริมหล่อ ยิ่งเพิ่มพูนความหล่อไปอีกครับผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าแหย่งใหม่พลายงามกับพรมนะครับ พรมกับแหย่งใหม่นะครับ จะเข้ากันได้หรือเปล่านะครับผมจะลงตัวหรือเปล่า เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับผม สุดยอดไปเลย มาหมุนมาถอยหลังมา
หลังจากที่ถูต้นไม้เสร็จนะครับ
มา
ก็เอามาอาบน้ำสายใยนะครับ
มามา โอ้
เพื่อให้ขี้ไคลเขาออกนะครับ ล้างสะอาดนะครับ น้ำสะอาด เพราะว่าถูต้นไม้เมื่อกี้ก็จะมีขี้ไคลตกเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับ ก็จะถูเอาขี้ไคลตัวเองออกนะครับ ที่ถูต้นไม้ คันเนื้อคันตัวนะครับ
ไอ้เหี้ยมาเดี๋ยวหมุนน้ำหมุนมามา
อยากกินน้ำครับ
มา มาหมุนมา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 เอาเอา
อาบน้ำแล้วเป็นยังไงครับหล่อไหมครับ
มาเอา นิ่ง
อาบน้ำไปนี่ ผิวดำมากเลย
บน เอา
ดำเมี่ยมเลยนะครับนี่ขัดต้นไม้อาบน้ำไป
บนบนสูงบนสูง
อาบน้ำเสร็จแล้วก็จะได้ใส่ แยงใหม่กับพรมใหม่นะครับนี่ ทางด้านโน้นนะครับ โอ้หิวน้ำครับหิวน้ำ กินน้อยมากครับ ช่วงเที่ยงนี้ช้างจะไม่ค่อยกินน้ำเยอะเท่าไหร่นะครับ จะกินเยอะแต่ช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับ โอ้เห็นหญ้าเขียวๆนะครับนี่ สงสัยชอบหญ้าแบบนี้นะครับ
ถอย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  ถอย ถอย เอา เอานี่
สงสัยอยากใส่แล้วนะครับนะ หันหน้าใส่แย่งไปนะครับ หลังจากอาบน้ำเสร็จนะครับนี่ ก็มาใส่แยงนะครับ โอ้โหสวยงามมากเลยครับ พอดีเป๊ะนะครับ ดูนะครับ
ไปครับโอเค
ใส่ได้พอดีเลยครับทั้งแยงทั้งพรมครับ
พอดีเลยครับผมเป๊ะเลย
สวยมากครับ
สวยงาม
โอ้ ดูเต็มๆกันนะครับนี่ รูปหล่อมากเลยนะครับนี่ใส่แยงใหม่ไป
แยงก็เป๊ะ พรมก็เป๊ะ
โอ้ คอมเมนต์หน่อยนะครับสวยไหมครับหล่อไหมครับ
ยอดไปเลยครับ
ครับดู action ด้วยครับดู action โอ้โห นะครับ จะมีอะไรเป๊ะเวอร์ขนาดนี้ครับ หล่อเลยพลายงามครับหล่อเลย
เป๊ะมากเลยครับผม
ดูนะครับ หล่อมากครับ มีชุดแยงเป็นของตัวเองแล้วนะครับพลายงามครับ หล่อมาก ครับยืนครับเชิดหัวด้วยครับ สง่ามากครับ
โอ้โหครับ ทั้งขาแหย่งหน้าขาแหย่งหลังนะครับผม ลงล็อกกับพรมพอดีเลยนะครับผม สวยงามมากได้ทรง โอเคเดี๋ยวเรามาดูการเดินนะครับว่า ใส่แหย่งใหม่กับพรมใหม่แล้วจะสง่าแค่ไหนครับผม
ครับ
ไปกันเลยครับ
รับชมกันครับ
ครับเตรียมรับงานแห่ได้เลยนะครับวันที่24นี้ครับผม สุดยอดไปเลยครับพรมใหม่ พรมเก่านะครับแต่ว่า เอามาใช้ก็ถือว่าเป็นพรมใหม่แล้วครับ
เอามาดัดแปลงครับของศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับนี่ ของมาจากโบสถ์นะครับ ไปบูชามานะครับจากโบสถ์
แต่ว่าเรายังขาด แคร่นะครับแคร่ เราต้องไปดูไม้ไผ่ก่อนนะครับผม
แคร่ที่ จะเอาปูไว้ข้างบนนะครับ
ครับ
ปูไว้บนแยงเพื่อให้
ดูไม้ไผ่
คนนั่งนะครับ
ไปเอาไม้ไผ่ก่อนนะครับแล้วก็มาทำเป็นแคร่วางเบาะครับผม
ดูการเดินนะครับ
ก็ขอบคุณไปยังหลวงตาอีกครั้งหนึ่งนะครับหลวงตาวัดสนวน ที่เมตตาให้พรม พลายงามมา ใส่หลังช้างนะครับผม ดูมีสง่าราศีมากเลยนะครับ
ดูเดินครับดูเดิน
พรมเขียวนะครับ เขียวน้ำเงิน
ดูครับ หล่อมากครับหล่อมาก
นะครับว่าบรรยากาศนะครับว่า เดินไปเรื่อยๆนะครับ
ดูครับดูการเดินนะครับ
ครับเป็นยังไงครับผม วันนี้นะครับเอาเดิน
โอ้ action หล่อด้วยครับ
ครับแยงใหม่นะครับกับพรมใหม่นะครับวันนี้นะครับ ก็ถือว่า ลงตัวเป๊ะๆเลยนะครับผม ครับเดี๋ยวเราขอตัวเดิน ออกกำลังกายก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผม บนสูง อ้าวในช่อง Family ศรีทับไทยครับบ๊ายบายครับ